ครับผมดรชลอนะฮะ <coughs> ตอนนี้เราอยู่ที่นี่เลยครับ เดี๋ยวก็ครับ เราอยู่กันที่บ้านกัปตันเรือนะครับ รามอินทรา นะฮะบรรยากาศนะครับพาลูกหลานเนี่ยครับมา เล่นได้นะครับ เอาละฮะ สามปออยู่ไหนเอ่ย
ไม่ต้องที่ แค่ขอรักเธอในบางครั้ง เก็บไว้ในใจ
บรรยากาศโอ้โห
เพื่อว่าเวลาเหงา ฉันขอมีเธอไป
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านกัปตันเรือถนนรามอินทรา5นะฮะเดี๋ยวเด็กๆคนนี้จะไปไหนกันน่ะ
ไปนะเข้าไปดิ
มานี่โอ้โห อะไรเนี่ย
เข้าไปพ่อไป
ไปโอ้ยมีระวังน้ำด้วยนะ
พ่อมีสมบัติด้วย
มีทองคำด้วย
ทองคำ
โอ้โห
เย้ ทองคำ
มีทองคำแท่งด้วยฮะ
เดี๋ยวหอยยักษ์
นะฮะ ทางขาดระวังนะฮะ น้ำตกมีหอย ว้าว มีปลา
คายน้ำออกมา
ป่ะระวังนะครับ เรากำลังเป็น adventure กันอยู่นะฮะ โอ้โห ระวังลื่นนะฮะระวังลื่นนะเด็กๆมีไอ้น้ำด้วยนะฮะ โอ้นี่หอยสังวิหอยใหญ่มาก โอ้ยสาวๆระวัง อันนี้กระดองเรือ
มาเร็วไอ้คน
พอแล้วครับไป ตรงนี้เอารองหัวด้วยนะ โอ้ซอมบี้ด้วย
พ่อมีทางกระโดดด้วย
อะไรฮะ ระเบิด คือ กระต่ายเหรอ
ระบิด
โอ้ยกระต่าย
ระบิด
โอเคไปท่านผู้ชมครับ
มันยังไม่หมดมันยัง
ร้องทำไมอ่ะ ระวังฮะ เฮ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ยนี่ตัวอะไรเนี่ยฮะเด็กๆนี่ตัวอะไรเนี่ย เนี่ย เป็นรูปอะไรฮะ เป็นรูปโอ้โหรูปปูเนี่ยเอาไปนั่งหน้าปูสิ